สวัสดีครับวันนี้เราจะมา ดูการ เอาขี้งัวออกจากลานนะครับเพราะว่าช่วงนี้เป็นช่วงหน้าฝนนะครับขี้งัวมันจะเละนะครับเนี่ยครับก็อันนั้นเป็นลานที่สำหรับเอาขี้งัวออกมานะครับแล้วเราก็ออกมาแล้วนะครับตอนนี้เราก็จะมาดันสุ่มๆไว้ก่อนนะครับ หน้านี้เราจะไม่มีขี้งัวนะครับเพราะเป็นหน้าฝนนะครับแล้วก็เดี๋ยวพอหน้าแล้งนะครับเราก็จะเอากองเนี้ยที่เรากองไว้เนี่ย นะครับเอาไป ตากนะครับ นะครับตอนนี้เราจะดันกองไว้ก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอเราเอาตากเราก็จะกรอกใส่ถุงขายนะครับ ก็ตอนนี้เราจะยังไม่มีขี้งัวนะครับ อันนี้แค่พามาชม การทำเบื้องต้นนะครับ นี่ครับ รถย่ำเข้าไปอย่างนี้เลยแล้วก็ไปดันลาดข้างบนนะครับ นี่คือกองขี้งัวไว้นะครับกองไว้ก่อนนะครับอันนี้ลานที่ขี้งัว มานะครับและลานนี้เราจะเก็บไว้กองขี้งัวครับแล้วก็เอาไว้ตากช่วงหน้าแล้งนะครับ เพราะหน้านี้ตากไปก็ฝนมานะครับเราจะ ไม่ได้ทำนะครับ เราก็จะกองไว้ก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูอีกฟาร์มหนึ่งนะครับก็จะทำเหมือนกันนะครับก็ ฟาร์มนี้ก็จบเพียงแค่นี้ ครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยครับสวัสดีครับ นี่ครับนี่ก็อีกกองหนึ่งนะครับ กองไว้นะครับที่งัวนะครับ เพราะตอนนี้เรานั่งรถไถอยู่นะครับเราไม่อยากลงนะครับเดี๋ยวมันเปิดนะครับนี่ครับ กองไว้นะครับ ขี้งัวเยอะนะครับ นู่นครับรอยตัดดันไว้นะครับก็อาจจะสั่นไปบ้างนะครับก็ขอสมาภัยนะครับพอดีวันนี้เอาเกลือมาส่งนะครับนี่ครับ เกลือเราเองนะครับเราเกลือมาส่งเราก็ มาถ่ายนะครับเรียกมาไม่เสียเที่ยวนะครับก็ทำมาถ่ายเฉยมันก็เปลืองน้ำมันนะครับพอมาไม่เสียเที่ยวเอาเกลือมาส่งแล้วก็ได้ถ่ายภาพนะครับก็ นี่ครับตามกันอย่างนี้เลยครับ มีหลายฟาร์มครับแต่พาไปดูอีกฟาร์มหนึ่งนะครับ ครับนี่ครับนี่ก็เป็นอีกฟาร์มหนึ่งนะครับนี่ก็งัว100 กว่านะครับ นี่ครับขี้งัวบานเลยนะครับตอนนี้ ก็ เนี่ยครับกองเบ้อเร่อเลยนะครับ ตรงนั้นไม่พอนะครับเดี๋ยวมีกองตรงนู้นอีกนะครับเพราะว่ามันมี2ที่นะครับฟาร์มนี้ ก็ขี้งัวเยอะนะครับ สนใจก็สั่งซื้อมาได้นะครับ 0850499114 นะครับแต่ขอเป็นหน้าแล้งนะครับหน้าฝนเราไม่มีขี้งัวนะครับ นี่ครับ เราก็ไปกันรถไถเลยครับ <laughs> อาจจะสั่นไปบ้างนะครับ นี่ครับนี่หมาวิ่งตามนะครับขี้งัวนะครับ นี่ครับ คอกนี้นะครับคอกนี้เราจะดันมาไว้ฝั่งนี้นะครับ นี่ครับ บานเลยนะครับเนี่ยเฉพาะ หน้าแล้งเนี่ยหลายร้อยกระสอบนะครับเนี่ย นี่ขี้งัวทั้งนั้นนะครับที่เห็นเนี่ยครับ นี่ดันให้พ้นลานปูนให้รถวิ่งได้นะครับ เดี๋ยวหน้าแล้งเราจะไปตากขายกันนะครับก็อย่าลืมครับสนใจ ติดต่อสั่งซื้อได้นะครับก็ 0850499114 นะครับก็ ลูกละ20 ถึง 22 บาทนะครับก็อยู่ที่เอามากเอาน้อยนะครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับสวัสดีครับ